สวัสดีค่ะ วันนี้ Cooking with Triple M นะคะ มีเมนูง่ายๆ ก็คือเมนูลักซานะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวของมาเลเซีย สิงคโปร์ประมาณนั้นนะคะ ก็รสชาติจะคล้ายๆอาจจะ แกงทางเหนือของเราอะค่ะ มีใส่กะทินะคะ เอางี้ดีกว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวิธีทำ ทำยังไง แล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ส่วนใหญ่ที่ใส่นะคะ พวกเนื้อสัตว์ก็ใส่ตามชอบนะคะ วันนี้เรามีไก่ มีเต้าหู้ปลา มีลูกชิ้นปลา มีเต้าหู้ แล้วก็มี ปลาที่เป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือลักซาเพสนะคะ ยี่ห้อนี้คือดีมาก ใช้มาตลอด แล้วก็อร่อยตลอด ไม่เคยทำ เครื่องแกงเองเลย ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีถั่วงอกนะคะ ชอบกินถั่วงอก แล้วที่บ้านจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวสองอย่างคือเส้นหมี่ขาว และ บะหมี่ เหลืองๆฮกเกี้ยนนูโดลที่มัน จะหนาๆหน่อยอะค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยแค่ ลวกก๋วยเตี๋ยว ลวกถั่วงอก แล้วก็เอาอันนี้ไปต้ม อ้อ ลืมอีกอันหนึ่งคือ กะทิ นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ อันนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เอาถั่วงอกลงไปลวกก่อนเลยค่ะ มากน้อยตามใจชอบนะคะ เอาแค่นี้พอ ถั่วงอกก็ลวกแป๊บเดียวก็พอนะคะ ให้แค่พอสุกแล้วก็ จะตัก ต่อไปก็ลวกเส้นหมี่ขาวนะคะ อันนี้ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ตักออกได้ ปิดไฟ โอเค ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วคือถั่วงอก เส้นหมี่ แล้วก็เส้นหมี่เหลือง กินไม่หมดหรอกนะคะเนี่ย แต่ลวกไว้งั้นแหละ ถ้าเหลือเดี๋ยวค่อยเอาไปทำอย่างอื่น ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำ น้ำแกงเลยนะคะ ก็ใส่กะทิลงไป หนึ่งถ้วย แล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ เติมน้ำไปอีกหนึ่งกระป๋อง เป็นน้ำสองกระป๋องแกงไปก่อนนะคะ สามช้อน ใครชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะนะคะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย เดี๋ยวเรามาค่อยชิมกันค่ะ คนให้เครื่องแกงละลายนะคะ จะได้เริ่มมีสีสัน เครื่องแกงละลายแล้วมีสีสันสวยมากนะคะ เดี๋ยวลองชิมน้ำนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติม เครื่องปรุงนะคะ ให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ เพื่อความเข้มข้นเราใส่ซอสไปอีกช้อนหนึ่งดีกว่า ผงซุปไก่หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ซุปเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไก่ใส่ได้เลยค่ะ เดือดปุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมน้ำอีกทีหนึ่ง อืม สำหรับแมวขาดน้ำตาลกับความเค็มอีกนิดนึงนะคะ เติมตามชอบนะคะ ใส่เต้าหู้ปลอม แค่นี้เองค่ะ ลักซาเดี๋ยวรอให้มันสุกสักนิดนึง ก็จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ ง่ายมาก เสร็จแล้วค่ะ ลักซา